เออเรา หยุดพักไปสักพักนะแล้วทำไมเกิดปุ๊บมันต้องเกิดตรงนี้ด้วยนะ เกิดทีไรเราเกิดตรงนี้เราต้องกลับบ้านไอ้กลับบ้านเหมือนกัน ไปหาสมบัติตกปลา อ๋อแมงปอเออใช่ใช่เรามาหาแมงปอ เอาเหรียญตาประทับจากลุงคนนี้คิงเขาไปให้ โอ้จะขอ โอเคเรามาหาแมงปอก่อน แมงปอยีสผมพอจำได้ว่าแมงปอ แต่ลุงข้างล่างนั่นขายไม่ใช่หรอ หุยจ้ะ อะไรนะ
อืม
เปิดสิบโมงอ่ะอ่าเอาเนี่ยเอาเหรียญมาแลกกับตาลุงนี่ก่อน อืมกินซุปเผ็ดเดี๋ยววะ ลุง ขอให้มาเอาเหรียญ อ้าว ลุง เขาบอกให้มาเอาเหรียญที่ลุงอ่ะ อืม แล้วลุงไม่ให้เหรียญทำไมอ่ะ ก็เนี่ย หรือไปที่เจ๊แกวะ <laughs> เออ ลุงแกไม่ยอมให้เหรียญนะ ทุกคน ลุงแกเขาอยากมีเรื่องกับเราไหมทุกคน ลุงแกไม่ยอมให้เหรียญเรานะฮะ เราที่เรายืนรอตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะเรารอให้เวลาเปิด โอเค เอ้าไม่มีแมงปอเหรอ โอ้ตายแล้วแล้วแมงปอจะไปหาจากไหนวะเนี่ย แมงปอเหรอ อืม มันมีคนขายไหมนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครขายแมงปอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เฮ้ยแล้วแมงปอ โอเคถ้าเกิดเรายังหา quest แมงปอไม่เจอเราไปทำอย่างอื่นดีฟ้า เราไปหาเจ๊ก้อยก่อน นี่คือสิ่งแรกนะ จะไปหาเจ๊แกก่อน เฮ้ยเออ นี่ขายแน่เลยคุณชายนะ ใช่ไหม อี พี ที่แล้วเราบอกว่าคุณชายนี่ขายใช่ปะ ใช่ดิ นี่ไง อืม โอ้คุณชาย มาซื้อของคืนเลย อืมอืมละขายขายให้ ขายให้ อ่าคุณชายต้องการ อืมอะไรที่มัน ที่เรารู้สึกว่ามัน เยอะๆอันนี้แล้วกัน อืมเราต้องคืนกำไรเขาเดี๋ยวเราไปหาเจ๊แกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำ quest อื่นก่อนนะ คิดเดี๋ยวเราไปตกปลา ตกปลาแล้วก็เอาขี้งัวไปเอาขี้หมูไปให้ ไหมไม่ได้ อะไรของลุงคือแกวะ อืมมันไม่ได้เอานี่น้ำแข็งแล้วค่ะ ไอ้ยี่มันนี่อยู่นี่โอ้โหเราเผื่อไปขายน้ำแข็ง โอ้โหเครียดหน่อยๆอ่ะ อืมมีกองให้เก็บของ อ๋อเราไปดีฟ้า เออแต่ลุงนั่นยังไม่ให้ ยังไม่ให้ของเราใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเอาทำอย่างอื่นก่อนแล้วกัน ถ้า quest ตันอะไรตันแล้วเราค่อยมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงตะลุงนั่นดีกว่า เราเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้กินส้มเลยนะ จะไปตกปลาก่อนนะทุกคน ตกปลาตกปลา ชุ quest เราผ่านหลายๆคนแล้วนะ <laughs> อยากโคตรอยากเล่นเลยแต่ก็ เฮ้ยอีพีที่แล้วเราไปทีเรา ปล่อยไว้ตรงไหนนะ ลืมไปละเดี๋ยวเราไปตกปลาแล้วก็เอาขี้หมูไปตรงนี้วะ โอเคเดี๋ยวเราไปตกปลา ปลาก็ด้านข้างนี้เอง ก็ด้านข้างน่าจะเป็นทางนี้ป่ะโอเค อาจจะ รำคาญตรงที่ผมกดแผนที่รัวๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมต้องเช็คเพื่อความชัวร์ การตกปลานั้น <coughs> ตกปลาบนเกาะนี่แหละ นี่โอ้นี่ไงต้องหาเจ๊คนนี้ตรงนี้ ใช่ไหมเจ๊ ไม่ใช่อะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตกปลาดีกว่า เออใช่เราทิ้งภารกิจไว้ตรงนี้ไว้ทุกคน ต้องการแค่สองตัวเท่านั้น อ่าอีกตัว อ่าครบแล้ว quest ตาลุงคนนี้เราครบแล้วตอนนี้เราจะไปหา เจ๊คนนี้แล้วโอ้อยู่ไกลวะ อืม เราไปที่ตาลุงนั่นแล้วมันไม่ยอมให้เรานะ เออเราไปเออใช่เอาขี้งัวไปให้โจรสลัดดีกว่า ขี้ นะ โอ้อยู่เกาะข้างๆนี่เอง ไปดีกว่าอยู่แค่เกาะด้านข้างนี้นะ เกาะนี้ใช่ไหม ใช่ปะ ถ้าผิด ต้องไปทางตัว อี ต่อ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าผมรู้สึกเหมือนกล่องมันจะหายนะ กล่องมันไม่ได้สปอนเรื่อยๆหรอ เฮ้ย วันนี้เราวาร์ปไม่ได้นะทุกคน <laughs> ต้องต้องเข้าใจที่ผมต้องกำลังอ้าว อะไรอะ ก็มาแล้วไม่เจออีกอะ นี่แหละที่ผม ผมค่อนข้างที่จะเซ็งตรงนี้เรามาแล้วไม่เจอนะ ใช่ไหมเราก็มาถูกเกาะไม่ใช่หรอ เออเนี่ย อะไรเกวะ ไม่ไหววะ อืม จะลองไปดูคนอื่นดิว่าไกลไหมโอ้เกาะนู้นเลยอะ ว้าไปก็ไม่ได้ กลับไปส่งปลา ลุง เนี่ย เขาบอกให้มาเอาตาประทับจากลุงอะ ลุงไม่ให้นี่ก็เกินไปเปล่า ฮะฮะ quest มันเดินไม่ได้เข้าใจปะเอามา เอามา สัตว์หน้าล็อกบอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมให้ quest นะ แล้วก็ต้องรอไปก่อนเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า เราไปหา ด้านบนนั้นพร้อมกับ quest เอาปลาไป อืมซูชิสี่ ชนเตาไปหน่อย เราต้องหาตังค์นะว่าเราช่วงนี้เราไม่มีตังค์นะ เราขาดทุนย่อยยับกับการค้าขายนะ ไม่เคยทำให้ตังค์เหลือน้อยขนาดนี้มาก่อน พอตังค์เหลือน้อยมันมันเดินเรือไม่มันเดินเรือไม่สนุกอ่ะ อืม มี quest มาใหม่อีกไหม ไม่มีเลย ไม่มีนะ เจ๊กอดหูนะ <laughs> หลอก หลอกกันได้นะเจ๊ เดี๋ยวเราจะไป เอาแขนเหล็กจากโจรสลัด พร้อมกับขี้หมูไปให้นะ ตอนนี้เราต้องตามหาอย่างเดียวละเพราะว่าการวิ่งไปตามแผนที่อะไม่เจอนะ ร้อยทั้งร้อยก็ไม่เจอ พวกนี้มันกลัวไง ก่อนที่บอกว่า เออกดดูแผนที่ไม่ได้ด้วย อ้าวซูชิเหรอ ซูชิเรามีไม่ใช่เหรอ ซูชิเรามีไม่ใช่ เอาไป เอา คือปลดล็อกการทำซูชิแล้ว โอ้เลมอน เราต้องเอาปลานั่นกับข้าวได้มานะ ต้องเอาซูชิไปส่งเหรอ ตัว เอ เอ็ม เนี่ย ตัว A เออ ข้าวเจ้าตัว ตัว T เออก็อ้วนนะ เออแล้วผิดตรงไหน เดี๋ยวเขาเขาแปลภาษาแป๊บ แจกจ่ายไมค์ของควากับอาหาร แทนท่ามกลางผู้คน แล้วไงก็ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราอะ วะก็เนี่ย ซูชิมีตั้งห้าอัน ยังจะให้คาบเหรอ รู้ว่าแจกจ่ายซูชิ ไม่ใช่ อืม ช่างปล่อยก่อน เออเดี๋ยวเรา ลืมดูอีกแล้ว เออต้องดูว่าอยู่เกาะไหน อ๋อเกาะด้านบนเราใช่ไหม อยู่เกาะด้านบน อ่าถูก ดูที่จะเจอไหม อืม ไม่เจอนะ อืม
อืม
วันนี้เราโดนต้มชัดๆเลยนะเนี่ยวันนี้ เกาะเดิมไหมนะ เราต้องลอยเรือไปตามหานะ ถ้างั้นเราจะ คือเราก็ต้องไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วกัน เขา คือตรงผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม โอ้อยู่ด้านล่างสุด วับไปไม่ได้ด้วย ถ้าเราขึ้นบนไปอีกหน่อยแล้วก็ทะลุลงเกาะล่างโอเค เฮ้ยเกาะบนมันทะลุไม่ได้ อืมทุกคนครับพายเรือยาวๆติงโดไอ้ลงดิ่งไปเลยนะ คือด้านบนมันทะลุไม่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง เป็นเดดน้ำแข็งเดดไลน์ขั้นเอาไว้นะฮะ ทำให้เราไม่สามารถข้ามได้เราต้องไปหา ช่องทางอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม <laughs> ต่อ ซูชิเดี๋ยวเราค่อยไปค่อยมาค้าเอาก็ได้ แล้วมันต้องใช้ป่าไอ้นั่นไง แล้วป่านั้นก็ไม่มีขายเราต้องไปตกต้องใช้แมงปอตก ถ้าเจอระหว่างทางแล้วเราค่อย ค่อยให้นี่เอา ไม่นอนนะเราจะดิ่งเลย นี่ก็ถือว่า ต้องอัดนะก็ถือว่าเรามันต้องอัดไงเพราะว่า ต้องใช้แบบว่าปลดล็อกเสื้อนะ <laughs> อยู่ๆก็ปลดล็อก เราต้องใช้แบบว่าเพื่อเราเจอไง เอาเพื่อเราเจออยู่เกาะนี้อะไรพวกนี้ไง ถ้าครบยี่สิบนาทีแล้วไม่เจอเราค่อย จบพักกี่ทีละ เราจะไม่นอนนะเรา เราจะพายเรือไปเรื่อยๆ หน้าที่เรามีการดิ่งตรงนี้นะเราจะ พักเกาะนี้หน่อยแล้วกัน เพื่อเกาะนี้มีอะไรที่น่าสนใจ อ่า นอนก่อนดีฟ่า โอ้ มีแร่เหล็กด้วย แต่เราจะไม่เก็บ เพื่อมันมีสมบัติให้คุณไง ไปสักหน่อย ฮะ ไม่มีทางซะหรอก ไปดูฝั่งนู้นแป๊บ อืม เกาะนี้ไม่มีสมบัตินะ ใช่เกาะนี้ไม่มีสมบัติ แต่ก็มีของดี เย็บถุงเชือกอย่างน้อยมันน่าจะให้เชือกเลยนะมันไม่น่าให้เป็นถุงแบบนี้อะไร ดิ่งลงไปข้างล่างต่อ เรือเราอัปเกรดเรื่อยนะฮะดู ดูจากสภาพแล้ว สามใบพัดแล้วที่แรกหนึ่งใบพัดสองใบพัดแล้วก็สามใบพัด อืม สมบัติเรายังหาไม่หมดเลย เออเราต้องไปดูที่เจ๊เจ๊นี่แกเขารับซื้ออะไรแล้วมั้งอะ ผักเจ๊แกก็ไม่ยอมโตสักทีนะ <laughs> โอ้ โตหรือยังผักอะเจ๊ โอ้โหแวะมาหาตั้งหลายรอบผักยังไม่โตเลย โอ้ยแรกเกิดแล้วเหมือนกันนะ อืมเจ๊รับซื้ออะไรบ้างนะถั่วลันเตาสิบหกบาท ไม่หลังเลนะฮะ อ่าแบ่งให้ถ้วยหนึ่ง แบ่งให้หน่อย เจ๊แกรับซื้อของ คุณไร้คุณค่า ชิ เราจะไปอีกเกาะเลยแล้วกัน เราก็ต้องเช็คด้วยว่าเกาะที่เราจะไป เกาะฟังอีถูกไหม ถูกนะฮะ เดี๋ยวจะดูเขาอีกอีกทีตอนที่จะข้ามนะถูก เรามาดูกันว่าเป็นเกาะอะไร เราไปล่อนเกาะทับทุกเกาะแล้วนะ ไม่เจอนะ ผลสรุปคือเราไม่เจอเจ๊คนนั้นนะเราถูกต้ม เราถูกต้มอยู่ทางใจกลาง นี่นะ ทำการค้าอย่าไปทำกับโจรสลัด <laughs> นี่นะไว้ใจไม่ได้นะ คนนี้ไว้ใจไม่ได้ <laughs> นี่คือเกาะ เกาะออกควาลาติเย่นะฮะ อืม ไว้ใจไม่ได้กันสักคน คิดว่าเราโง่หรือไง อืม ใช้แมงปอตกไม่เอา ต้องเก็บแมงปอแมงปอไว้ตกสัตว์อย่างอื่น
อืม
เอาตัวน้อย เควสเรา เควสเราหมดอยู่แล้วนี่ โอ้โหซูชิมาแจกจ่าย <laughs> เอ่อมีสมบัติไหม ไม่มีสมบัติแต่มีคนแรก ก็ถือว่าโอเคอยู่ก็พอรู้ quest แล้วว่า quest ไม่ให้เราทำอะไร การไปเดินคุยกับชาวบ้านให้หมดนะ เดินคุยไม่ใช่เพราะอะไรนะ เอาซูชิไปแจกจ่ายนะ แต่ว่า เราก็กินได้หน่อยเดียว นี่อ่ะนี่อ่ะ โอ้โหมีแต่หิน เกินไปเปล่า นี่แต่หินเนี่ยเกินไปเปล่า อากาศหนาวมันต้อง ต้องกินซุปมะเขือเทศ โอ้โห เกินไปละ เรามันนักปีนเขา อืม อ้ว มันน่าจะปีนไม่ได้นะ เราไปอีกทางได้ปะ รู้สึกน้อยน้อยๆฮะ ไปทางตัว W นี่ใช่ปะ ต้องเดี๋ยวต้องดูก่อน โอเคทางนี้ถูกละ มาดูกัน <coughs> ถ้างั้นเราก็ต้องพิพายเรือแบบ โอเคจบ อี พี